ในบทนี้ครับว่าด้วยเรื่องของการประเมินนะครับ การตรวจสอบการจัดหมวดหมู่ของรูปแบบการเรียนรู้นะครับ โดยวัตถุประสงค์ก็คือสิ้นสุดบทเรียนนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนจะต้องสามารถเรียนรู้ความแตกต่างของ learning styles ได้นะครับ พูดถึงวิธีการที่แตกต่างที่ผู้เชี่ยวชาญใช้กล่าวเกี่ยวกับวิธีการที่ผู้คนได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เข้าใจว่าในแต่ละรูปแบบของการเรียนรู้นั้นทำงานอย่างไรนะครับ และลงไปดูว่ารูปแบบการเรียนรู้แบบนั้นมีความหมายอย่างไร และทำไมบุคคลเหล่านั้นจึงมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ และก็ท้ายสุดตัดสินว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่ดี คิดถึงสิ่งที่อาจจะเป็นทั้งจุดดีและจุดด้อยนะของการที่จะเอาใครสักคนหนึ่งใส่เข้าไปในหมวดของการเรียนรู้ที่พวกเขาเลือกที่จะเรียนรู้นั่นเองนะครับ โดยมาเริ่มต้นในส่วนของ pre-test นะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะแปลให้นะส่วนคำตอบยังไม่ต้องไปสนใจว่าถูกผิดมากน้อยเพียงใดนะครับ ข้อ 1 What is the purpose of classifying individuals based on their learning styles นะครับอะไรคือวัตถุประสงค์ของการที่จะไปจัดหมวดหมู่การเรียนรู้ที่เน้นความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ ข้อ A to over simplify the learning process นะเพื่อทำให้กระบวนการรู้เนี่ยมันฟังแล้วเหมือนพูดง่ายเกินไปนะครับ หรือ B to increase resource intensity หรือทำการเพิ่มความเข้มข้นของแหล่งข้อมูลนะครับ C to tailor teaching method to individual preference นะหรือทำการนะสร้างสรรค์ถักทอที่ผมใช้คำนี้บ่อยๆคือ tailor นะครับกระบวนการการสอนที่ไปสอดรับกับความต้องการรายบุคคล และ D ครับ to limit teaching strategies นะครับเพื่อจำกัดขอบเขตของกลยุทธ์ในการสอน ข้อ 2 Which learning style prefers hands-on experiences and practical applications นะครับรูปแบบการเรียนรู้แบบใดนะครับที่ชอบที่จะทำการเรียกว่ามีประสบการณ์ในการลงมือทำนะครับแล้วก็เลือกใช้สิ่งที่คิดว่าเอาไปใช้ได้จริงนะครับระหว่าง A ครับ visual learners นะครับผู้เรียนที่เน้นการได้ดู auditory learners นะครับผู้เรียนที่เน้นการฟัง kinesthetics นะครับ learner คือผู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติ และก็ read and write learners นะครับผู้เรียนที่เน้นการอ่านและเขียน ข้อ 3 ครับ What are typologies commonly used for in education คำถามคืออะไรคือเหตุผลที่ตัวภาษาศาสตร์หรือ typology นี่แบบลักษณ์นะครับลักษณ์หมายถึงลักษณะนะมักจะถูกนำมาใช้ในด้านการศึกษานะครับ A grouping individuals based on shared characteristics นะครับคือการมีเอกลักษณ์ของกลุ่มโดยอ้างอิงจากลักษณะความเป็นตัวของผู้เรียนที่มีการแบ่งปันกัน คือมีความคล้ายคลึงกันในด้านใดบ้างนะครับ หรือ B understanding individual learning preference นะครับความเข้าใจ ความต้องการที่จะเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปนะครับ หรือ C exploring diverse teaching strategies นะครับหรือการเข้าไปสำรวจกระบวนการการสอนที่หลากหลายแตกต่างกันนะครับ และ D นะครับ creating experiential learning approaches นะคือสร้างกระบวนการการเรียนรู้ที่เป็นสเหมือนการทดลองขึ้นมาใหม่นะครับข้อ 4 Which learning styles benefits most from listening to explanations and audio recordings นะครับการเรียนรู้แบบไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการฟังคำบรรยายหรือวัสดุที่มีการบันทึกเสียงนะครับ A ครับ kinesthetic learners นะครับคือเน้นการปฏิบัติ B visual learners คือเน้นการดูนะครับ C auditory learners นะคือเน้นการฟัง หรือ D ครับ logical mathematical learners นะคือผู้เรียนที่เน้นเรื่องของการเป็นตรรกะและเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ ข้อ 5 นะครับ What is a potential limitation of classifying individuals based on their learning styles นะครับ อะไรเป็นข้อจำกัดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมีผลมากนะครับในการจัดหมวดหมู่รูปแบบการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่เป็นลักษณะบุคคลนะครับ A ครับ increase engagement นะครับ เพิ่มความผูกพัน เพิ่มความสนใจในส่วนนั้นนะครับ B oversimplification นะครับคือการพูดให้มันดูง่ายเกินไป หรือบางทีก็เอาในเชิงลักษณะของการบิดเบือนความเป็นจริงนะครับ ข้อ C ครับ diverse teaching strategies นะครับ คือกลยุทธ์ในการสอนที่หลากหลาย และ D ครับ personalized learning นะการเรียนรู้ที่มีความเป็นลักษณะรายบุคคลไปนะครับ ข้อ 6 ครับ What term describes individuals who prefer to learn by doing and engaging in physical activities นะครับ กลุ่มไหนนะครับที่อธิบายผู้เรียนรู้รายบุคคลที่ต้องการจะเรียนรู้โดยการลงมือ แล้วก็มีส่วนร่วมในลักษณะกิจกรรมที่มีลักษณะทางด้านทางกายภาพนะครับ A ครับ abstract random learners นะครับ คือผู้เรียนที่เป็นลักษณะของเป็นการสุ่มแบบนามธรรมข้อ B ครับ concrete sequential learners นะครับผู้เรียนที่เป็นลักษณะของ concrete คือลักษณะตกผลึกนะครับที่เป็นตามลำดับ sequential นะครับหรือ C ครับ kinesthetic learner ผู้เรียนที่เน้นการปฏิบัติ หรือ D ครับ visual learners นะผู้เรียนที่เน้นการได้มองเห็น ข้อ 7 ครับ Which learning style learns best through interaction and collaborate with others นะครับ รูปแบบการเรียนรู้แบบไหนที่เรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านการได้มีปฏิสัมพันธ์ การร่วมมือทำงานกับผู้อื่นนะครับ A logical mathematical learners นะครับ ผู้เรียนทางด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ หรือ B ครับ social interpersonal learners นะครับ ก็คือลักษณะของผู้เรียนที่เน้นเรื่องของการมีสัมพันธ์และการเป็นมนุษยสัมพันธ์นะครับ ข้อ 3 ครับ Solitary and intrapersonal learners ก็คือบุคคลที่รู้แบบโดดเดี่ยวนะครับรู้จักแค่ตนเองอะไรประมาณนั้นคือเป็นการชอบเรียนตามลำพังนะครับ และท้ายสุดครับ read and write learners นะครับคือผู้เรียนที่เน้นการอ่านและเขียนนะครับ ข้อ 8 What is the primary advantage of classifying individuals based on their learning styles นะครับ อะไรคือประโยชน์ตั้งต้นของการจัดหมวดหมู่การเรียนรู้แบบปัจเจกบุคคลหรือแบบลำพังนะครับ แบบคนเดียว อ้างอิงจากตัวแบบ learning style ของแต่ละคนนะครับ ก็คือ A นะครับ limited proof นะครับ คือการพิสูจน์แบบมีข้อจำกัดนะครับ B increase engagement นะครับ เพิ่มความสนใจ C resource intensiveness นะครับ คือความเข้มข้นของตัวเนื้อหานะครับ และ D personalized learning การเรียนรู้แบบรายบุคคลนะครับข้อ 9 ครับ Which learning style benefits most from reading textbook and taking detailed notes นะครับ การเรียนรู้แบบไหนนี่ที่ได้ผลประโยชน์จากการอ่านหนังสือตำรา แล้วก็จดบันทึกรายละเอียดต่างๆนะครับ A auditory learners นะครับเรียนฟังด้านการฟังนะ kinesthetic learners นะครับผู้เน้นปฏิบัติ read and write learners เน้นอ่านและเขียนและ visual learners เนี่ยคือผู้เรียนที่เน้นการดู ข้อ 10 ครับ What is one criticism of classifying individuals based on their learning style นะครับ อะไรคือหนึ่งในข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการกำหนดหมวดหมู่ในการเรียนรู้รายบุคคล A นะครับคือ lack of empirical evidence คือขาดหลักฐานในเชิงประจักษ์นั่นเองนะครับ B enhance engagement นะครับ เพิ่มพูนการผูกพันการคงอยู่ต่อเนื้อหา C encouragement of diverse teaching strategies นะครับ ชักชวนนะครับให้เกิดกระบวนการกลยุทธ์การสอนที่หลากหลายอารมณ์กันนะครับ และ D facilitating of personal learning นะครับ ก็คือสนับสนุนนะให้เกิดการเรียนรู้แบบรายบุคคลนะครับ ก็เป็น 10 ข้อ pretest นะครับ ถัดมาครับในส่วนของ vocabulary คือคำศัพท์ที่ต้องใช้นะครับ Learning styles อันนี้เห็นให้บ่อยแล้วนะครับ The different approaches individuals prefer for learning and retaining information นะครับ กระบวนการที่หลากหลายที่แต่ละคนนะครับเลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็จดจำข้อมูลนะครับ ตัวอย่างนะครับ Understanding various learning styles helps educator adapt teaching method to suit students' preference นะครับ ความเข้าใจในรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ ช่วยให้นักการศึกษาสามารถดัดแปลงนะสื่อการสอนวิธีการสอนให้เหมาะกับผู้เรียนที่มีความชื่นชอบแตกต่างกันไปได้นะครับ Classification นะครับ the act of categorize individuals based on shared characteristics or trait นะครับ คือกระบวนการการจำแนกนะครับ แยกถึงความแตกต่างนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากลักษณะบุคลิกภาพหรือลักษณะนะครับ ซึ่งอันนี้ในเชิงปฏิบัติก็ต้องมีเงื่อนไขมาเพิ่มเติมนะครับว่าแยกแบบใดบ้างนะครับ Teacher use classification to group students according to their learning preference เนี่ยตัวอย่างนี้ก็มาขยายด้วยครูจัดหมวดหมู่ของเด็กๆเนาะอ้างอิงจากรูปแบบความชื่นชอบในการเรียนรู้นั่นเองนะครับ Typology ครับนะครับ system or model used to classify and categorize individuals or things based on specific criteria นะครับระบบหรือรูปแบบในการจำแนกกำหนดหมวดหมู่นะของบางสิ่งบางอย่างออก โดยอ้างอิงจากเงื่อนไขเฉพาะอย่างนะครับ Educator employ typologies to organize students into different learning style categories นะครับ นักการศึกษาก็ใช้วิธีการอนุมาจากคำว่า type นะครับประเภทนั่นเอง การจัดประเภทนะครับ เพื่อจัดเรียงนักศึกษาเข้าไปในลักษณะของหมวดหมู่การเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป Visual learners นะครับ individuals who prefer to process information through visual aids such as chart, diagrams and video นะครับ อันนี้ก็ทบทวนของเดิมแล้วกันครับ ผู้เรียนที่ชอบการดูผ่านสายตานะครับ ตัวอย่างครับ Visual learners often benefit from using colorful diagram to understand complex concept ผู้เรียนที่เป็น visual เนี่ยชอบที่จะใช้ประโยชน์จากการดู diagram ที่มีสีสันนะครับเพื่อให้เข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อน Auditory learners นะครับแน่นอนครับ learn best through listening and auditory experience such as lectures and discussions นะครับอาจจะประสบการณ์การฟัง เช่น การนั่งฟังบรรยายหรือการอภิปรายนะครับ ตัวอย่างครับ Auditory learner may prefer listening to podcasts or audiobooks to grasp new information นะครับผู้เรียนแบบ auditory เนี่ยชอบมากกว่าที่จะไปนั่งฟัง podcast หรือหนังสือที่เป็นเสียงนะครับเพื่อดึงข้อมูลใหม่ๆออกมา Kinesthetic learners นะครับก็คือ who learn most effectively through hands-on experience นะครับการลงมือทำเพื่อตักตวงประสบการณ์ and physical activities นะครับคือกิจกรรมทางด้านกายภาพประโยคครับ Kinesthetic learner thrives นะครับ when they can active engage in experimental or role playing activities เอาจริงคำว่า thrive อีกในบทนี้คือเจริญเติบโตก็คือแกร่งขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเขาสามารถนะครับมีส่วนเข้าไปในกิจกรรมการทดลองหรือบทบาทสมมุตินะครับได้มีส่วนร่วมในเชิงรุกนั่นเองนะครับ